สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ ไลน์ แอท เอ็น ซี Shop หรือ Facebook นินเฟีย thailand.
เอาให้เอาให้หน่อย น้องนาจะซื้อไปปล่อยนะท่านผู้ชม เต่าเนาะ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อมื้อนี้น้องนากับน้องเมย์พามาหล่อตลาดสิบสี่เด้อตลาดที่มีสัตว์ป่าร้ายแล้วก็ ผักปลอดสารพิษของธรรมศาสตร์เด้อไป น้องนาสิปลอมโตเป็นคนไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาบ่เงินบาทเนาะ เงินบาทเด้อไป ขายจะได้เนี่ยหอยหยังหอยเตินเป็นค่ะมาโซขายจะได้สิบพันเงิน เอาใบตัวเอาใบ เอาใบไหน ใบไหนสิบพัน
แล้วเฮยอะเตือเฮยอะคันอันเนอเฮยเฮียแตกกันนะ เตียนอันเนอสิบพันนะ ใจนะเรื่องอ่ะเอานะอันก้อยอันยาสองไว้อะ
เอาเหรอ ซื้อได้เหรอ
ได้
ซื้อได้เด้อท่านผู้ชมเด้อซื้อได้ซื้อได้เห็นไหม
ฮะ
เท่าไหร่เอาใบเอาใบไหน เอาใบไหน
เฮ้ เรื่องก็อัญญา
สิบพันกีบใบไหน
ก็เปลี่ยนอัญญา
ฮะ
อันเนอนะเมื่อไงเปลี่ยนนะก็ได้นี่เขาเปลี่ยนนี่เท่าห้าพันบ่ได้บ่เท่าหาสามสิบบ่เดี๋ยวนี้นี่ไปหาพัน
อันนี้สามสิบพันกีบ ใบร้อยบาทสามสิบพันกีบ เอาไว้ไหน
พยานบ่ได้หกพันห้า
แตกเขาที่หาทำคนนี้แลนไปแตกที่
มาใหม่เด้อเฮ็ดปวกเด้อ
แตกแล้วก็มาทอนให้เรา
ก็นี่ก็ส่งไว้นี่เราสิซื้อว่านี่นี่หอยนี่
ตอนนี้แม่ค้ากำลังสับสน
นั่นแหละส่งไว้นี่
เออเอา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 สิบพันเอาสิบพัน
บาทวันเอา
โอ้ได้ได้หมดท่านผู้ชม ได้หมดเลย
ว่าแสดงกันอีนุดู
ได้หมดเลย หอยอะไร หอยอะไร พี่พี่สาว
เลย หอยเชอรี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ โอ้
เออไว้ตรงกรีไหมหรือ
จะอันนั้นพี่สาวพูดพูดพูดภาษาอะไร
จักเบินจักเลย
พูดภาษาอะไร พูดกันภาษาอะไร
จันเผา
ชนเผ่าชนเผ่าอะไร
เลยตำเอิญ
ฮะ ชนเผ่าอะไร
จันเผาตะโอย
ชนเผ่าตะโอย เขาอยู่ชนเผ่าตะโอยบอกว่าสบายดีว่าจะไหนสบายดีพูดพูด
สบายดีคือกัน
พูดอันน่ะพูดว่าสบายดีเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่า
สบายดีเหมือนกัน เออนะก็เลยทอนนะเรือก็เลยเบิร์นเนาะหกพันเนาะ
ต้องต้องทอนไหม ไม่ทอนเนาะ
ไม่ทอน
อ่า ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆอะไรไหนเนี่ย
ขอบคุณเหมือนกัน ก็เลยเบิร์นนะ
อะไร
อีดีดักแด้สาว
ก็เล่นเดิมป้าเล่นเดิม
ฮะ
อีดี
จีดีด
โดยตัวนี้ดักแด้ตั๊กแตน
ตัวนี้นักแด้
โดย
ขายที่ไหน
ถ้วยหนึ่งห้าพันกีบ
ห้าฟังกีบ
มันจะข่อยใส่เฮาเด้
เขาบอกว่าห้าพันกีบอันน่ะใบไหน เอาใบไหน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
ใบนี้ก็ได้เดี๋ยวเฮาไล่ให้สามสิบ
เอาใบนี้ อ่า
เอาสองถ้วยซอยเฮาวะ
เอาสองเอาเอา
เออสองถ้วยสิบ
เอาสองถ้วย สองถ้วยสิบพันกีบ ก็เท่ากับอันนั้น เท่ากับจากบาท เท่ากับกี่บาท เท่ากับสี่สิบบาทท่านผู้ชม เท่ากับสี่สิบบาทเนาะ จากแรก
สามสิบเขาจะทอนอยู่สามพันกีบ
อ๋อทอน
ขอบใจเด้อ
ชาวพันกีบ
จูบบ่
อืม ขอบคุณหลายๆ อะไรเนี่ยท่านผู้ชม อะไรท่านผู้ชม อบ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 
อันน้ำเอื้อยในชามันล้างมือโลด เฮ็ดปวกเด้อเฮ็ดปวกเด้อจานละสิบละสิบเด้อ
ว่าสุนัขคือไปขายคือ โอ้ยมาใส่ อันนี้ก็เอาน้อยหนึ่งนะบัวเอาเราก็เดี๋ยวเด้อ บัวเอาเราก็เดี๋ยวเรา
มา
มา
อยู่มาแล้ว
แบบนี้ เดือนละมัดสองมัดเลยยา เฮ้ย อืมอืม ยุดสนาขึ้นที่เจ็ดแล้วนะแต่เธอนี่ได้ละมันมันบอกน้ำหมูเป็นว่ามันเธอหนา
โปรหกพัน เท่ากับยี่สิบบาทเนาะ เอา ได้ได้กี่โล ใช่ห้าสิบบาทได้กี่โล
สามให้คนสามโล สามโล
ได้สามโล สามกิโล
สามกิโล เลือกเอา แม่ถุงแม่
เอาเอาเอาผสมกันนะ เอาผสมกัน เอาปนกัน เอาปนกัน อืม อืมสาม ตัวอะไรพี่
ตัวตัวนี้ต่อตุ้มตัวนั้นต่อคุ้มตัวนั้นในขี้ดินตัวนี้ในกกไม้
อันเนี้ยต่อขุม
แม่น
อยู่ในดิน
แม่น
อ่าอันนี้อยู่ในต้นไม้
แม่น
อยู่ในต้นไม้ อืม อันนี้
แม่มัน
อันนี้แม่มัน
อืมแม่ตัวนี้นี่แม่ต่อ
แม่ตัวนี้
แม่
เขาเรียกอะไรตัวอะไรเนี่ย
เขาบองเรา
เขาเอาไปบองเหล้า
แม่น
โอ้ เขาเอาไปบองเหล้า วันนี้ไม่เอานุกมาขายเนาะวันนี้เนาะ ไม่มีนุกเนาะ อืม นี่ไหนอะไร มา
ฮัลโหล สามสี่ร้อยบัดมื้ออื่นก็ประกอบปิกนิกก็บ่มี
ห้าพันกี่บาท
หาพัน
ห้าพันกี่บาท
อันนี้ก็บ่ฮู้
ฮะ
คือมื้อนี้มื้ออื่นก็ว่า
ไม่เอาเงินบาทเหรอ
ไปกวาดอยู่นี่ก็ว่าบ่มี
โอ้
มันมองปิกนิกก็อยู่บางกุ
คนนี้ไม่ไม่
นางหาหาพันจังหวัด
อยู่ตลาดปักเซนที่มีคนเบิ่ง
หาพันจังหวัด
ไปน่ะ
หาพันหยัง
ก็ว่าบ่มีนะแม่เบาหวานไปบ่ดีบางคนก็ว่ามี
หาพัน หาพันเงินอันไหน
ยี่สิบบาทเนาะ
เบาหวาน ไปเป็นตูนก็มีเบาหวาน
เออเราสิซื้อหาพันก็ให้เรา
สามสี่ร้อย
เออ
เอาเงินหน่อยแต่ก็ทอนให้เราทอน
เขาก็บ่จัก
เอออันนี้
ก็ถามเจ้าเมื่อเจ้าเสียบ่จักสิเว้า
อืมเดี๋ยวเราทอนให้ จะทอนให้เรา
เอาสองโล
สองโลกับสิบพันทอนสิบพันเออ
ก็บอกก็ต้องคือว่าอยู่ซื่อๆคือกันนี่แหล้ว ก็คือว่าคนบ้านมันเคยเป็นเบาหวานสามเดือนมันเป็นปวดขี้ปวดเหี่ยวเลยเดี๋ยวนี้ คนบ่ฮู้
โอ้ได้หลายใบจังเลย
หลายใบ
โอ้
หลายใบทำซื่อ้
โอ ใบควยเนาะใบควย
ๆไม่คุย
ใบควยท่านผู้ชม
ผมบ่ได้เห็นอันนี้คนตายแล้วก็ตาย
มีควยหลายตัวจังกี่ตัว
ของเจ้าเนาะ
หนึ่งสองสามสี่
มันนี่คือว่า
นี่
ห้าหกเจ็ดแปด
กล้วย
บ่แม่นลูกอยู่ข้องบ่
เก้า มีควายสิบตัวเลย มีควายสิบตัวท่านผู้ชม
เป็นลูกอยู่ข้อง โอ้เป็นจะเป็นน้องเพิ่นเนาะเจ้าของอีหลีมันไปไสล่ะ
อันนี้คืออะไรพี่ อันนี้คืออะไร
บ่ลืมเป็นเสี่ยวแต่น้อยๆเพิ่นเพิ่นน่ะ
รูปอะไร
เพื่อนเพื่อนไฟฟ้า
เขื่อนไฟฟ้า โอ้รูปเขื่อนไฟฟ้าท่านผู้ชม
มันนมน้องนี่ เพราะโตเล่นเนาะในไฟป่า
อ่าขอบคุณหลายๆเด้
ใจลูกขอบใจ
อ ขอบคุณหลายๆ
ใจขอบใจ
คนที่จะขาย
อะไร
จาน
เขาเรียกอะไร
เท่า
เรียกเข่าท่านผู้ชม เข่าเอามาจากน้ำใช่ไหมอ่าเอามาจากน้ำ อืม อืมอะไรกินไหมน้องเมย์
กิน
โอ้น้องเมย์อยากกินอันนี้เท่าไหร่เอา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 
สามพัน
เอาสามพัน สามพันใบพวยกี่ใบ
ไอ้สามใบ
ใบควยสามใบเนาะ ใบควยสามใบเท่ากับสามพันกีบเนาะ สามพันกีบเออเออแปลว่าค่ะเออแปลว่าค่ะ โดยโดยแปลว่าค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ
ใจคือกัน
ตัวอะไรนั่นลึบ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 
เหนียวเหนียวเหนียวแม่งกองแขน
กองแคนเหนียว
สามสิบแปด
ขายไก่
โอ้ที่หาไปคิดไปจ่างก็ขวด
ไก่ ไก่เจี๊ยบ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 
ตัวน้อย
อืมเขาขายไก่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ นั่นกล้วยน้องเมย์กล้วยที่เขาเอาไปตำไง
สามสิบมันก็แพง โอ้หกสิบห้าจะก็รู้แต่คนที่ไปหาพันถี
ตำกล้วยไงอย่างนั้น กล้วยตานี
จ้างข้าวขวดตัวละ
กล้วยตานี
ต้องเอาแต่แบบนี้เท่านั้นวะ
ห้าพัน
โอ้เห็ดลิ้นจือ
จะมาแปดพันเนาะ
เห็ดลิ้นจือ
ได้บ่
จาน
สองจาน สองจานหันเท่าไหร่ แปดพัน โอ้ เอาจานเดียวกัน
ปลาไหลน้องเมย์ ไม่อร่อย ปลาไหล ตัวเท่าไหร่ สิบ ลดได้เท่าไหร่ จะซื้อไปปล่อยตัวตัวหลุดได้ไหม ได้ไหม
เอาซ้ำสี่สิบสิล่ะ
สามสิบได้ไหม
หัวที่หาสี่สิบก็ได้
สามสิบได้ไหมแม่ ไม่ได้เนาะ เอาให้เอาให้หน่อย น้องนาจะซื้อไปปล่อยนะท่านผู้ชม เต่าเนาะ อ่าทำบุญเนอะ ไม่ตายใช่ไหมแม่ เขาจะไม่ตายเนาะ ไม่ตาย ไม่ตายอ่ะ ขอบคุณค่ะ มีนกไหม มีนกไหมพี่ ซื้อไปปล่อยมีนกไหม
นกบ่เออมีอยู่หั่นเด้เด้
ไหนไหน
น้อยขายนกน้อย
ตัวเท่าไหร่
ตัวเอาไปบ่ บ่ปล่อยบ่นี่
เอาสองตัว
นี่
ตัวยัง
ตัววาง ปล่อยแล้วก็บินแล้วได้ค่ะ
เท่าไหร่ ฮะ
ตัวหนึ่งสาวพัน
ตัวสาวพัน โอ้ชิปหาได้ไหม
อะไร
อ่าเออเอาอันนี้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่เอานกจักตัว
จ้ะ เอานก เอานกตัวหนึ่งเท่าไหร่พี่
ขายขายลูกขายนะ
ฮะ
เท่าไหร่เฮ้ย
ต้องหาพัน
สาวพันเนาะซื้อไปทำบุญเนาะ สาวพันนั่นแหละ ซื้อไปทำบุญ
ก็ซื้อแล้ ว คือบ่เอาเป็นครูเลย คือบ่ปล่อยเป็นครูคือว่าปล่อยตัวเดียว
ปล่อยเป็นครูดูดไล่เท่าไหร่แต่เป็นครูเนี่ย
เอาสี่สิบห้าเอากำไรนำหาพัน
อ่าสี่สิบห้า
สมป้าบ่บ่ สองโตวะนี่
ปล่อยปล่อยครู
ปล่อยตัวเดียว
ไม่ได้ค่ะค้างมันแบบพัน
งาม เด้อ ตัวเดียว
ตังนี่ลูกตัง
เอาใส่ใส่แบบไม่ไม่ตายนะไม่ตายนะ
แต่ยาก็ไป
ไม่ตายเนาะเจอดูด้วยเจอดูด้วยนะ
กินยากับ อันนี้ไปเอาตังค์จากนั้น
นกเขาใช่ไหมพี่ นกเขาเด้อ นกเขานกเขา ตัวอะไร
ปล่อย จะปล่อยจากไข่นี่ออกหรอก
ตัวอะไรเขาเรียกตัว
วางวาง
ตัวว่างเนาะ ตัวว่างตัวชาวพันธุ์ชม
กินกินยังเอายังเลี้ยงเอาไปเลี้ยง กิน
ไม่ไม่ไม่ใช่ของตัวเดียว
เทิงกกใหม่พุ่น
ฮะ
บินบินอยู่เทิงกกใหม่พุ่นเพิ่นเนี่ยสูงเออ
บินอยู่เทิงต้นไม้เนาะเออปล่อยที่บ้านเราก็ได้ ไหน ไหนนก ขอบคุณแก อ่ะ โอ้หอยหอมหอยอะไร โลเท่าไหร่เนี่ย
โลหนึ่งแสนสาม
แสนสาว กินไหมน้องเมย์
คือเลขให้นะ จักให้เที่ยวแบบ ที่หมักพริกตะปาดเป็นของ เอ้ยหมักพริกเป็นสอบเนี่ย นี่ยังหมักพริก
กินไหมกินไหมเนี่ย โลเท่าไหร่พี่ อันเนี้ย
หกสิบพันนะ
โลหกสิบอันเนี้ยฮะ
อันนี้ดิ
ตัวนั้นหกสิบสอง แปดสิบกระดอง
โอ้ขาไก่ เอาไหม เอาตัวไหน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นคนไทยเหรอ
สัญชาติไทย
โอ้คนนี้สัญชาติไทยเป็นมีสามีคนไทยเหรอ
ค่ะ
โอ้ เคยไปเที่ยวไทยไหม
อยู่ตั้งหลายปี
โอ้อยู่นั่นหลายปีเอ้ยสวย สวยงาม
ไม่ได้กลับบ้านนะคะ
ฮะ
ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ไม่ได้กลับบ้าน
น้องมาเขาไปเบิ่งเอื่อยอยู่
ฮะ
น้องมาเขาไปเบิ่งเอื่อยมาเอื่อยมาช่วยเรือ
โอ้ย เอฟ ซี ท่านผู้ชม เอฟ ซี ด้วย ขอบใจเด้อ
มาเอื่อยแล้ว
เออมักเอื้อยหลายๆเห็นเหรอเออ เอฟ ซี น้องนาเด้อขอบใจเด้อบ๊ายบาย
ได้เครื่องมาเต็มเลย
อ่าท่านผู้ชมน้องนาได้เต่าได้เจียเนาะแล้วก็นกนะสินำไปปล่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตามเป็นคลิปต่อไปเนาะโอเคบายบายมากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ ไลน์ แอด เอ็น ซี Shop หรือ Facebook นินเฟีย Thailand.